อัปเดตกันต่อเลยนะคะกับช่วงที่สองค่ะ Seoul Insight ข่าวบันเทิงเกาหลีค่ะ
ค่ะวันนี้พูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารกันนะคะสองสมาชิกล่าสุดนะคะจาก
ค่ะ
เอส เจ เนี่ยก็ confirm แน่นอนแล้วนะคะว่าจะเข้าเกณฑ์ทหารนะคะในอีกไม่นานนี้แล้วล่ะค่ะ แฟนเพลงของหนุ่มๆวงซูเปอร์จูเนียร์ถึงคราวต้องเตรียมตัวเตรียมใจส่งกำลังใจให้สมาชิกวงในสำหรับวงนี้นะคะในการรับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าทาง เอส เอ็ม เนี่ยออกมายืนยันแล้วค่ะว่าซองมินและชินดงสองสมาชิกหนุ่มที่สาวๆชาว F ชื่นชอบมากๆเลยนะคะเป็นอันดับต้นๆของวง เอส เจ กำลังจะเข้ากรมทหารรับใช้ชาติด้วยกันทั้งคู่ในเดือนมีนาคมนี้และจะปฏิบัติหน้าที่วิชาทหารในสังกัดกองทัพเกาหลีเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด เดือนค่ะ ทาง เอส เอ็ม Entertainment ยังไม่ได้กำหนดวันจัดงานเลี้ยงส่งซองมินและชินดงที่แน่นอนนะคะซึ่งตอนซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าต้องมีการจัดงานอำลาเข้ากรมทหารค่ะเร็วๆนี้โดยทั้งซองมินและชินดงนะคะต้องเข้ารับการฝึกวิชาทหารเบื้องต้นก่อนที่จะเข้ากรมทหารอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ค่ะแต่ว่าซองมินและชินดงจะไม่ได้เข้ากรมทหารในวันเดียวกันนะคะโดยชินดงจะเข้าฝึกวิชาทหารที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่ที่ศูนย์ยอนชอนในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ส่วนซองมินจะเข้าศูนย์ฝึกทหารใหม่ที่ศูนย์ฝึกทหารในเมืองอินชอนในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ การแสดงคอนเสิร์ตนะคะสำหรับใน ซูเปอร์จูเนียร์นะคะใน section ที่หกนะคะของวงซูเปอร์จูเนียร์ที่มาเก๊าในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะจะเป็นคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายของซองมินและชินดงค่ะก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะเข้ากรมทหารซึ่งแฟนคลับชาว F นะคะได้เตรียมมอบความรักเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซองมินและชินดงเอาไว้แล้วค่ะ
또 메이크업이 안 돼 있는 어, 상황이기 때문에 여러분들 좀 감안해 주시고
แม้ก่อนหน้านี้เนี่ยสมาชิกกลุ่มคนเดิมๆเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเองนะคะมารวมตัวกันได้สักแป๊บหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวแยกไปอีกสองคนอีกแล้วถ้ายังไงนะคะก็อย่าลืมไปเชียร์กันเยอะๆแล้วก็ให้กำลังใจในเรื่องของผลงานเขาด้วยแล้วกันนะคะส่วนตอนนี้จะมีข่าวอัปเดตนะคะที่เพิ่งพูดกันไปเมื่อวานนี้เองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอดีตแฟนสาวของคิมฮยอนจุงนะคะที่บอกว่าตอนนี้อาจจะกำลังตั้งท้องอยู่ฝ่ายชายเองบอกว่าถ้าเกิดตั้งท้องจริงนะคะก็จะออกมายอมรับและแต่งงานด้วยแต่ปรากฏว่าวันนี้ทางทนายความของฝ่ายหญิงนะคะออกมาให้ข่าวซึ่งเป็นข่าวที่มีเรื่องราวคนละม้วนเลยล่ะค่ะ ยังคงเป็นข่าวเช้าที่เป็นประเด็นร้อนอันดับหนึ่งในวงการบันเทิงแดนกิมจิอยู่ในเวลานี้เลยนะคะในกรณีที่มีข่าวว่าคิมฮยอนจุงอยู่ในระหว่างการเจรจารับผิดชอบลูกในท้องของมิสชเวอดีตแฟนสาวที่เคยที่เคยถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักนะคะจนเกือบต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเมื่อปีที่แล้วแต่เมื่อวานนี้ค่ะทางตัวแทนของคิมฮยอนจุงนะคะออกมาแสดงความไม่แน่ใจว่าอดีตแฟนสาวของพระเอกหนุ่มเลือดร้อนเนี่ยกำลังตั้งท้องจริงๆเนื่องจากว่าติดต่อไม่ได้ซึ่งล่าสุดนะคะทางทนายความของมิสชเวนะคะได้ออกมา เผยความจริง
Kim Hyun Joong's former girlfriend has reportedly Dropped the assault charges against him,
แทนลูกความแล้วล่ะค่ะ สำนักข่าว สปอร์ตโซลนะคะได้โทรศัพท์ ติดต่อไปยังทนายความของมิสท
bringing the case to a close.
เวค่ะเพื่อสอบถามว่า
Both a police representative and Kim Hung-joon's agency have confirmed that the charges filed by Kim Hung-joon's former girlfriend, known only as A, were withdrawn.
เธอกำลังตั้งท้องลูกของคิมยอนจุงอยู่จริง หรือเปล่า ซึ่งทางทนายก็ ยืนยันค่ะว่าลูกความเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่จริงๆและพ่อของเด็กในท้องก็คือคิมยอนจุงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
According to her lawyer, Kim Hung-joon apologized to her in person in addition to his formal public apology.
โดยขณะนี้นะคะมิสทเวอยู่ในช่วง ที่ยากลำบากนะคะเพราะเธอเนี่ย ไม่อยากจะเปิดเผย ตัวตนที่แท้จริงให้ใครรู้และในตอนนี้
She did not receive any kind of monetary settlement.
เธอก็ได้ไปพบแพทย์ที่คลินิกหลายครั้งแล้วเพื่อดูแล สุขภาพตัวเองให้พร้อม
As her lawyer explained, the plaintiff voiced her opinion that she didn't want him to be penalized, so the lawsuit was withdrawn.
สำหรับการเป็นคุณ แม่มากที่สุดค่ะ ทนายความของมิสท เวนะคะได้ ปฏิเสธข่าวที่ว่าลูกความของเธอไม่ยอมรับโทรศัพท์
Kim Hung-joon personally met with the victim and gave her a sincere apology.
ติดต่อ จากทางครอบครัว ของคิมยอนจุง จนทำให้ทางฝ่ายนั้นไม่ แน่ใจว่าเธอกำลังตั้งท้องจริงหรือเปล่าว่าไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะ
After a few days of contemplation, she decided to withdraw the case with no conditions and no settlement.
เพราะว่าในตอนนี้ มิสทเวได้ไปพบกับคิมยอนจุนอย่างลับๆอยู่บ่อยๆ
Kim Hung-joon completed his world tour in Japan on September sixteenth.
แต่ดูเหมือนว่าทางฝ่ายของพระเอกหนุ่มเองนั่นแหละที่จะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับผิดชอบค่ะ ซึ่งต่างจากข่าวที่ออกมาเลยนะคะว่าคิมยอนจุงเนี่ยพร้อมจะรับผิดชอบลูกในท้องถ้าหากเป็นลูกของเขาจริงๆ และพร้อมที่จะแต่งงานกับเธอแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวแล้วค่ะ
그래서
เอาละสองฝ่ายให้ข่าวไม่เหมือนกันแล้
ค่ะอืม
วนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะคะ
ถูกต้องค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อกับ Inside Roundup ค่ะ